กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับหนุ่มสายแววนะครับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็มาเล่นที่เว็บ 123bet.win เหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นเว็บคาสิโนนะครับ ที่ครบวงจรเลยที่เดียวนะครับแถมฝากถอนอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ รวดเร็วทันใจเลยก็เป็นไปว่าได้นะครับ ก็เป็นเว็บหนึ่งที่ดีมากพอสมควรนะครับเป็นเว็บที่ผมชอบเล่นอีกหนึ่งเว็บนะครับและก็มีค่ายคาสิโนค่ายดังนะครับ 3-4 ค่ายนะครับก็เป็นค่ายที่หลายๆคนชอบเล่นเนาะ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นด้วยทุนนะครับ ด้วยทุนครับ 16,500 บาทนะครับผมจะมาเล่นด้วยทุน 16,500 บาทนะครับก็ ถือว่าเป็นทุนที่เยอะพอสมควรนะครับแต่เราต้อง เล่นอย่างมีสติเนาะ แต่ผมเอาทุนมาเยอะนะครับผมก็ไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมายนะครับก็หวังกำไรแค่ ประมาณ 4-5 พันแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องหวังเยอะนะครับเพราะผมเอาทุนมาเท่านี้ก็ ตั้งกำไรแบบที่ไม่เจ็บตัวและโอกาสเสี่ยงน้อยมากกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ผมก็ขอมาเล่นที่ค่าย ไหนดีวะ เอาค่ายพามาติกแล้วกันนะครับค่ายพามาติกนะเพราะผมชอบเล่นมากเลยค่ายพามาติก แต่ห้องแต่ละครั้งนะครับห้องหนึ่งนะครับจะเร็วมากนะครับประมาณ15วินาทีได้นะครับในการออกผลนะครับก็เราต้องคำนวณผลให้เร็วพอสมควรนะครับถึงจะ ทันของค่ายนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าห้องไหนน่าเล่นบ้างเนาะ ห้องไหนน่าเล่นบ้างตอนนี้ ทำไมมีแต่มังกรจังเลย โอ้โหยาว8 เมตรนะครับปิงปอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องที่มังกรแล้วกันนะมันชอบมังกรใช่ไหม ผมมาเลือกเล่นห้อง หนึ่งแล้วกันนะครับห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นห้องที่ มังกรเพิ่งเกิดได้ไม่กี่ตัวนะครับก็ เขาไพ่ยังไม่หลุมเท่าไหร่นะครับทำไมผมถึงเรียกว่าเขาไพ่หลุมนะครับเขาไพ่หลุมก็จะเป็นประมาณว่า แบบนี้มังกรขึ้นมานะครับแบบนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้ขึ้นมาแค่2ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาไพ่หลุมนะพวกนี้ก็สามารถเดาทางได้ยากเนาะ แต่ผมจะมาเลือกเล่นห้องนี้แล้วกันนะครับก็ ขอเป็นเบ็ดละ 1,000 เลยดีกว่าแล้วกันนะครับขอเป็นเบ็ดละ 1,000 เลยดีกว่า เพราะผมเอาทุนมา 16,000 บาทนะครับก็ จะเล่นไม่กี่ไม้นะครับหวังกำไรสัก 4-5 พันผมก็พอใจละ โอเค เดี๋ยวผมขอมาดูตาราง3 เกลือแล้วกันนะฮะนี่นะครับ3เกลือนะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขาไพ่จะออกไปในแนวทางไหนเนาะ จะออกไปในแนวทางไหนเนาะก็รอดูรอชมกันแล้วกันนะครับว่าจะออกแนวทางไหน ขอดูอีกสักไม้ดีกว่านะครับเพื่อ ความมั่นใจดีกว่าอีกสักหนึ่งไม้ดีกว่าแล้วกันนะครับ ว่าจะออกในแนวทางไหนเนาะถ้าเราเล่นเค้าไพ่นะครับแบบนี้นะครับจะปลอดภัยกว่าเนาะ จะเห็นง่ายกว่านะครับในการดู ไปที่ น้ำเงินต่อนะ8หนาว9สบายนะครับผมก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ขอไปที่แดงเลยแล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับเพื่อตัดเค้าไพ่แล้วกัน ตัดตามปิงปองเนาะตอนนี้มันออกปิงปองนะครับก็สามารถกดสลับดูได้นะครับในการเล่นนะ ผมก็มาด้วยทุนนะครับ 16,500 บาทนะครับก็หวังกำไรแค่ไม่มากนะครับ ตอนนี้นะครับที่ผมดูเค้าไพ่นะครับคือดูตามสีน้อยสีมากนะครับดูจาก3เกลือนะ เรา7แต้มละ เรา7แต้มละเรียบร้อยผมก็บวกมาเป็นเรียบร้อยนะครับ 1,900 บาทนะครับก็ได้กำไรมาแล้วนะครับตอนนี้ก็สีน้อยนะครับ บอกมาที่น้ำเงินนะครับผมก็ ขอแทงตามน้ำเงินไปเลยนะครับสีน้อยดูยังไงนะครับสีน้อยดูจุดสุดท้ายของเค้าไพ่นะครับ ดูจุดสุดท้ายของเค้าไพ่นะครับ ใน3ช่องนี้นะครับ ถ้าช่องไหนมีสีน้อยกว่านะครับนั่นคือสีน้อยนะครับถ้าช่องไหนมีสีมากกว่านั่นคือสีมากนะครับ แต่เราต้องดูนะครับว่าแต่ละห้องนะครับจะส่งผลยังไงบวกติดๆเป็นไม้ที่2แล้วนะครับ ก็2ไม้ติดละด้วยเทคนิคการดูเค้าไพ่นะครับผ่าน สีน้อยแล้วกัน ผมขอย้ำอีกน้ำเงินอีก 1,000 บาทแล้วกันนะครับก็ ไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมายนะครับในการเล่นครั้งนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้เทคนิคใหม่ๆนะครับหรือสนใจเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับก็สามารถแอดมาสอบถามได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้เลยดีกว่าแล้วกันนะครับจะดีกว่านะ โอเคมาขอลุ้นต่อดีกว่าแล้วกัน เรายังไม่มีแต้มนะครับมัน6แต้มใบ3เราว่าไง เรา4แต้มไม่เป็นไรครับผม ไม้หน้านะครับเราก็ต้อง ใช้เทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยนะครับไม้นี้ผมก็ขอ ทบไปที่แดงเลยแล้วกันนะครับ 2,000 บาทนะครับก็ใช้เทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยดีกว่านะครับถ้าเขาไพ่เหวี่ยงจนเกินไปนะครับเราก็ต้องใช้เทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยนะครับ ไม่ใช่เล่นแบบสุ่ม4สุ่ม5ในการเล่นนะครับอันตรายเกินไปนะครับ ถ้าเราเดินเงินเป็นนะครับเราจะลดความเสี่ยงในการเสีย เงินเรา ได้มากนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ มัน7เรา5ขอใบหลังล่ะ นะเรียบร้อยผมก็เหยียบหัวไปนะครับ8หลังนะครับ ก็3ไม้ติดนะครับก็ผิดแค่1ไม้นะครับแทงมา4ไม้นะครับก็ผิดแค่1ตอนนี้ตอนนี้สีน้อยบอกที่น้ำเงินอีกนะครับก็ขอไปน้ำเงินอีกเลย 1,000 บาทครับ ก็หวังกำไรไม่มากเนาะ ก็เอาสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับหวังไม่มากดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสี่ยงจนเกินไปนะครับเอาตามที่ทุนเรามีนะครับหวังกำไรแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนเราก็พอแล้วนะครับ จะดีกว่า เรา5แต้ม มัน6แต้มขอแต้มอีกหน่อย สวยครับผม9หลังอีกนะครับก็ติดติดมาเลยนะครับ ด้วยเทคนิคการแทงเค้าไพ่นะครับผ่านตาราง3เกลอนะครับแทงตามสีน้อยแล้วกันอ่ะขออีกสักไม้ดีกว่านะครับผมก็ได้กำไรนะครับ เอาสัก 5,000 บาทดีกว่านะขออีกสักไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะขออีกสักไม้ดีกว่าแล้วกันนะครับ ขอตั้งกำไรไว้สัก 5,000 บาทนะครับก็ ตั้งเป้าไว้นะครับก่อนที่เราจะเล่นนะครับตั้งเป้าไว้ให้ดีนะครับว่าเราหวังกำไรเท่าไหร่นะครับได้กำไรตามเป้าแล้วเราก็ควรลุกนะครับป๊อก10อ่ะ สวยครับผม รอดไปนะครับไม้นี้ไม่เป็นไรครับไม้หน้าก็ยังมีนะครับไม้หน้าก็ขอไปที่แดงต่อเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ขออีกสักหนึ่งไม้นะครับผมก็ลุกแล้วดีกว่านะครับเพราะผม ถ้าได้อีกไม้ผมก็ได้กำไรตามเป้าแล้วนะครับแล้วผมก็จะบอกอีกทีนะครับว่าวิธีการเล่นนะครับจะเป็นแบบไหนเนาะ เทคนิคการเล่นเทคนิคการเล่นเลือกห้องนะครับก่อนที่เราจะเล่นนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบเนาะแต่เราต้องมาศึกษาค่อยๆศึกษากันดีกว่าอ่ะมันบอดครับผมเราล่ะเรา7แต้มละ อ่ะเรียบร้อยผมก็ บวกมาติดๆนะครับก็ได้ตามที่ ผมต้องการครับก็ได้ตามที่ผมต้องการละ ก็บวกมานะครับ ผิดแค่1ไม้นะครับ ผิดแค่1ไม้เองนะครับ ก็1 2 3 4 5 6 7ไม้แทง7ไม้ผิดแค่1นะครับถือว่าเทคนิคของวันนี้นะครับก็มาดีพอสมควรนะครับก็เราต้องเล่นระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเขาไพ่เบี่ยงเกินไปนะครับเราก็ต้องใช้เทคนิคเกินการเดินเงินเข้าช่วยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า วิธีการเลือกห้องนะครับเราควรเลือกเล่นแบบไหนเนาะ เราควรเลือกห้องเล่นแบบไหนนะครับ ตอนนี้กำไรนะครับ กำไรประมาณ 5,000 บาทนะครับก็ได้ตามที่ผมต้องการและตั้งเป้าไว้ละเดี๋ยวผมจะบอกก่อนอันนี้ดีกว่านะครับว่าวิธีการเลือกห้องเราควรเลือกเล่นแบบไหนแล้วกันนะครับ ว่าห้องแบบไหนนะครับที่เหมาะสมในการเล่นมากที่สุดนะครับนี่เปิดมาก็เจอเลยนะครับห้องที่ เค้าไพ่ สูงไม่เกิน3นะครับ จะน่าเล่นมากนะครับห้องที่เค้าไพ่สูงไม่เกิน3นะครับจะน่าเล่นมากนะครับ เพราะห้องที่เค้าไพ่ไม่สูงไม่เกิน3นะครับจะสามารถเดาทางได้ง่ายนะครับสามารถเดาทางได้ง่ายมากเนาะ และห้องที่เกิดนี่ ห้องที่เกิด เค้าไพ่แบบนี้นะครับอันตรายครับผมไม่แนะนำให้เล่นมากกว่านะครับเพราะมันเป็นเค้าไพ่หลุมนะครับ เค้าไพ่หลุมนะครับ มันจะเดาทางได้ยากมากนะครับถ้าห้องเป็นเค้าไพ่แบบนี้นะครับจะเดาทางได้ยากมาก แบบนี้อันตรายครับไม่น่าเล่น แบบนี้ก็ยังน่าเล่นกว่านะครับน่าเล่นกว่าห้องแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่ผ่านนะครับก็ถ้าเล่นเล่นห้องแบบนี้ดีกว่านะครับผมจะติ๊กถูกไว้ให้เลย ก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับอยากได้เทคนิคใหม่ๆนะครับหรืออยากรู้ว่าเทคนิคนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับก็สามารถ แอดมาสอบถามกับผมได้เลยนะครับที่ rs789 นะครับ @rs789 นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยแล้วกันนะครับ หรือจะกดที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ กำลังมองหากลุ่มน้ำเล่นเนาะก็อย่าลืมแอดมาที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ไว้รับชมคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับผม